สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบดอกกล้วยไม้ทุกๆ คนนะครับ วันนี้นะครับ ดอกกล้วยไม้ที่ผมจะพามาชมก็คือ ดอกของเอื้องตอติเลนะครับ หรือมีอีกหลายๆ ชื่อ เช่น เอื้องเก๊ากิ่วแม่สะเรียงนะครับ ช่วงนี้ฤดูร้อนนะครับ เอื้องตอติเลก็จะบานกันเยอะมากๆ เหมือนกันนะครับ ดอกของเขาจะเป็นสีม่วงอมชมพูหวานแบบนี้เลยนะครับ กลีบปากก็จะเป็นสีขาวนะครับ ดอกมีความสวยงามแปลกตานะครับ เนื่องจากว่ากลีบดอกของเขาจะบิดเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ เอื้องตอติเลนะครับ จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ หอมอ่อนๆ จะไม่ได้หอมแรงเหมือนพวกสายหลวงนะครับ ดอกของเขาสวยงามมากๆ นะครับ เอื้องตอติเลนะครับ เป็นกล้วยไม้ป่าพันธุ์แท้นะครับ ที่เลี้ยงง่ายมากๆ ครับ สามารถเลี้ยงเจริญเติบโตและออกดอกได้ในพื้นราบนะครับ แต่การที่เขาจะออกดอกเยอะหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับ แน่นอนว่าหากปลูกเลี้ยงแถบภาคเหนือนะครับ เขาก็จะออกดอกได้เยอะมากกว่าเลี้ยงที่ภาคใต้ภาคกลางที่พื้นราบนะครับ แต่เขาก็สามารถออกดอกได้นะครับ เพียงแค่ว่าเขาจะออกดอกเยอะหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่และสภาพอากาศนะครับ เอื้องตอติเลกอนี้นะครับ ของผมก็ปลูกเลี้ยงมาแล้วประมาณ 3-4 ปีนะครับ ให้ดอกทุกปีแต่จะเยอะหรือน้อยก็แล้วแต่ปีนะครับ ปีนี้ก็จะให้ดอกออกมาเยอะพอสมควรนะครับ ช่อดอกของเขาก็จะเป็นช่อดอกแบบกระจะนะครับ คือช่อหนึ่งออกมา 3-4 ดอกนะครับ สวยนะครับ เป็นตระกูลหวายพันธุ์แท้ที่ได้รับความนิยมปลูกเลี้ยงกันอีกชนิดนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าและหวายพันธุ์แท้ของประเทศไทยนะครับ ดอกของเขาก็จะมีตั้งแต่สีขาวนะครับ สีชมพูอ่อนหรือว่าสีชมพูเข้มออกม่วงนะครับ โดยแต่ละสีก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกล้วยไม้ป่านะครับ เอื้องตอติเลก็เป็นเอื้องชนิดหนึ่งที่ควรค่าแก่การนำมาปลูกเลี้ยงนะครับ เนื่องจากว่าปลูกเลี้ยงง่ายครับ สามารถให้ดอกได้ปีละครั้งให้เราได้ชื่นชมกันยาวๆนะครับ เนื่องจากว่าเอื้องชนิดนี้นะครับ ดอกของเขาบานทนมากๆครับ สามารถบานแล้วบานทนเป็นเดือนๆนะครับ ถ้าดอกของเขาไม่โดนน้ำนะครับ ทำให้เราสามารถชื่นชมดอกของเขาได้ยาวๆเลยครับ สวยมากๆนะครับ การปลูกเลี้ยงก็ปลูกเลี้ยงไม่ยากนะครับ สามารถเกาะกับต้นไม้ใหญ่หรือว่าใส่กระเช้าไม้สัก เขาก็เจริญเติบโตได้สวยงามเหมือนกันนะครับ รดน้ำสัปดาห์ละครั้ง ช่วงปลายปีนะครับ ก็งดน้ำให้เขาทิ้งใบนะครับ เพื่อสะสมอาหาร จะทำให้เขาออกดอกได้เยอะนะครับ สวยงามมากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกันแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับการพามาชมดอกเอื้องพันธุ์แท้สวยๆนะครับ ขอบคุณครับ